สวัสดีค่ะ คลิปมิที่กับเตย อี พี นี้นะคะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยเมนูสุขภาพกันนะคะเชื่อว่าต้นปีเนี่ยเพื่อนๆหลายคนจะมีแผนลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักกันนะคะ ปีนี้นะคะเรามาเริ่มทำอาหารสุขภาพทานไปพร้อมๆกันค่ะ อี พี นี้นะคะจะเริ่มต้นปีด้วย oatmeal bowl ค่ะ โดยสูตรในวันนี้นะคะ จะเป็นโกโก้ oatmeal bowl ค่ะ
สำหรับคนที่แบบเออไม่ค่อยได้ทำอาหารหรือไม่เก่งในเรื่องทำอาหารนะคะ confirm ค่ะว่าสามารถทำได้แน่นอนเพราะว่าทำง่ายมากๆนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูสูตรอื่นๆนะคะ กด subscribe ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเตยจะลงเรื่อยๆใน อี พี ถัดๆไปนะคะ แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าโกโก้ oatmeal bowl นี่จะทำง่ายขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ
ส่วนผสมนมอัลมอนด์ไม่หวาน หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ในคลิปได้ใช้ของยี่ห้อ หนึ่งสามเจ็ด ดีกรีนะคะ จะเท่ากับหนึ่งกล่องพอดีค่ะ หรือจะใช้นมถั่วนมโอ๊ตแทนได้เลยค่ะ Instant Oat ครึ่งถ้วยค่ะ ทำออกมาจะได้ oatmeal bowl เนื้อละเอียดนะคะ ปกติแต่จะใช้ของยี่ห้อแมกกาเลตกับเควกเกอร์นะ แต่ถ้าอยากได้เนื้อสัมผัสของโอ๊ตเยอะๆนะคะ ใช้โอ๊ตแบบหยาบได้นะคะ เกลือชมพู หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาหรือใช้ปลายช้อนค่ะ ผงโกโก้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งช้อนโต๊ะ วานิลาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาค่ะ ในคลิปจะใช้เป็นแบบน้ำผึ้งคีโตศูนย์แคลนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้น้ำผึ้งแบบปกติได้เลยค่ะ ผลไม้กับธัญพืชตามชอบค่ะ ในคลิปจะใส่เป็นแอปเปิลแดง บลูเบอร์รี่ อัลมอนด์สไลด์ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งไฟกลาง ใส่นมอัลมอนด์ลงไปค่ะ รอจนนมอุ่น พอนมเริ่มอุ่นแล้วนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตค่ะ คนจนกว่าข้าวโอ๊ตจะเข้ากับนมนะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบๆสองนาทีค่ะ คอยคนให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูว่าข้าวโอ๊ตพองตัวเต็มที่หรือยังนะ ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ตรงนี้จะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเริ่มหนืดแล้ว ค่อยๆคนไปค่ะ พอเนื้อข้าวโอ๊ตเริ่มหนืดนะคะ ลดไฟลงไปค่ะ ใช้ไฟเบาเลย หลังจากเข้ากันดีแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ คนต่ออีกนิดนึง ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ อันนี้ใช้น้ำผึ้งแบบปกติได้นะคะ พอดีตอนนี้เตยคุมน้ำตาลอยู่นะคะ ก็เลยใช้เป็นแบบน้ำผึ้งคีโตศูนย์แคลนะคะ ปิดฝาค่ะ พักไว้สองนาที ระหว่างนี้หั่นผลไม้รอได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่อยากใส่กลิ่นวานิลาด้วยนะคะ ใส่แล้วคนให้ทั่วก่อนปิดฝาได้เลยค่ะ แต่ในคลิปเตยไม่ได้ใส่นะคะ เพราะกลิ่นโกโก้นี่หอมมากแล้วค่ะ ในคลิปเตยใช้เป็นแอปเปิลแดงกับบลูเบอรี่นะคะ แอปเปิลหั่นตอนจะทานเลยนะ เนื้อจะได้ไม่ดำค่ะ ตอนนี้สองนาทีแล้วนะคะข้าวโอ๊ตพองตัวเต็มที่แล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้ oatmeal bowl ค่ะ น่าทานมาก สารอาหารครบนะคะ ถือว่าเป็นมื้อหนึ่งที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็อิ่มท้องนานด้วยค่ะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ